สวัสดีนะครับทุกคน เจอกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับ Huda-Haneef Family วันนี้พวกเราจะมาเรียนอะไร สอนน้องฮานิฟทำอะไรวันนี้ มาสอนน้องฮานิฟอ่านกอไก่ โอเค เอา ฮานิฟอ่านพร้อมเลยนะ
พยัญชนะ
ฮานิฟว่าตามกะเลย
ภาษาไทยมี 44 ตัว
กอเอ๋ยกอไก่
โอโตไตตา
ขอไข่ ขอไก่ในเล้า
อโตไตในตา
ขอขวดของเรา
ตอตก
คอควายเข้านา
อ ยาวนา
คอคนขึงขัง
กอลูก
คอระฆังข้างขวา ดังๆ หน่อยแล งองูใจกล้า
งูใจกล้า
จอจานใช้ดี
จอจานใช้ดี
ฉอฉิ่งตีดัง
ยอยักษ์อา
ชอช้างวิ่งหนี
ชอช้างวิ่งหนี
ซอโซ่ล่ามตี
ซอโซ่อาอา
จอกระเจอ จอกระเจอคู่กัน
ตอตอจูจงกัง
ยอผู้หญิงโสภา
ยอผู้หญิงอาอา
เอ้ย ยอผู้หญิงโสภา
ยอหญิงสวยอาอา
เออ ดอชฎาสวมพัน
ยอชฎาสวมพัน
ตอประตักหงุนงัน
ตอประตักหงุน
เออ ตอประตักหุนหัน
ตอประตักอาอา
เออ อาอา เหรอ เอาให้หนูวะ เอา หนึ่ง สอง สาม วะ เอา หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
10
10
โอเค